สวัสดีครับวันนี้ผมศิรวิทย์นะครับ หรือว่าเรียกผมว่าดิวก็ได้นะครับ วันนี้ จะมาทำแกงป่าไก่นะครับ ครับผมจะมีส่วนผสมและวิธีการทำไงไปดูกันเลยครับผม ครับผมก็วัตถุดิบนะครับก็เราก็จะมีน้ำนะครับน้ำนี่ประมาณ 3ถ้วยตวงนะครับผมนี่มีไก่1ถ้วยตวงนะครับ มีมะเขือเปราะนะครับครึ่งถ้วยตวง มีพริกนะครับ อันนี้ผมใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม มีใบกะเพราครับผมใบกะเพรา1/4ถ้วยตวงครับผมมีกระชาย2ช้อนโต๊ะนะครับ มะเขือเปราะประมาณ1/4ถ้วยตวงนะครับผมอันนี้พริกแกงเผ็ดนะครับผมใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับพูนๆหน่อย มีพริกไทยอ่อนนะครับผมอันนี้ผมใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็มีน้ำมันนะครับสำหรับเล็กน้อยสำหรับผัดพริกแกงกับไก่นะครับผมแล้วก็ปรุงรสอย่างเดียวเลยคือน้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผมจะมีวิธีการทำยังไงไปดูเลยครับผม ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นี้เราเอาพริกแกงเผ็ดมาใส่ลงไปเลยผัดให้มันหอมก่อนนะครับผม ก็ผัดให้พริกแกงหอมนะครับแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย วันนี้ผมเลือกใช้เป็นอกไก่นะครับผมจะได้แบบ ชิ้นโตหน่อยนะครับหรือว่าจะใช้เป็นไก่ส่วนอื่นก็ได้นะครับเป็นน่องเป็นสะโพกเป็นติดกระดูกได้หมดเลยนะครับ เราก็ผัดให้ไก่มันสุกนะครับผม
พี่โอบอกจะแกงไง
ก็มีไก่สุกแล้วนะเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ
ผัดให้ยับพะแนง
ผมเติมให้มันท่วมนะครับผม แล้วก็ ปล่อยให้น้ำมันเดือดนะครับผม สักครู่ครับ ก็น้ำเริ่มเดือดแล้วครับเราก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับ ก็ตามด้วยมะเขือพวงนะครับ เราก็ใส่ กระชายลงไปเลย แล้วก็พริกไทยอ่อนใส่ลงไปด้วยเลยนะครับผมแล้วก็รอให้ผักสุกสักแป๊บนะครับ
ตายผัด
โอ้วันนี้ผักสุกให้มะเขือสุกสัก
แกง
70% ก็พอนะครับผม
เปลี่ยนเมนู นะแม่ครับ
แล้วเราก็เติมน้ำปลาลงไปในขณะที่ แกงกำลังเดือดนะครับมันจะได้ไม่เหม็นคาว แล้วคนสักนิดนะครับผม
นี่พี่แกงใครอ่ะพี่แกงอะไรอ่ะแกงส้มของผม
นี่ปรุงรสไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะชิมสักหน่อย
พะแนงนี่ไง
ผมว่ารสโอเคแล้วนะครับแกงป่าควรจะเผ็ดนำแล้วก็เค็ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหักคะแนนนะเขาใส่ไหมดูมีสีหน่อย ก็บอกเป็นพะแนงไงเอานี้
ครับผม
ผสมไป
แล้วก็ปิดไฟเลย ตามด้วยใบกะเพรานะครับ
อ่ะใส่หมดนี้แหละไป
แล้วก็พริก ครับผม
ใส่ไปเลย
แล้วคนสักนิดนะครับก็ถือว่าเป็นเสร็จแล้วนะครับผม
แก้ปัญหานี้พอนะ
เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับผม
Everything what it seems. Turn into love song.